ไหน
ปูอะไร
อาเธอร์เจอโว้ยใหญ่มากตายหรือยังเนี่ยอุ้ยเหมือนขยับได้อยู่เลยเนี่ย อ้าวตายแล้ว อุ้ยตายแล้วทุกคน
ตายแล้วแล้วลุงเอฟกลัวอะไร
เงบตกใจ อุ้ยตัวใหญ่มากอุ้ยเหม็นด้วยเอาไว้ตรงนี้แหละอุ้ยตรงนี้น้ำเยอะเลย อุ้ยถ้า ลงไปอย่างนี้ จับปลาง่ายมากว้าวตอนนี้นะครับเพื่อนๆอาเธอร์เจอกับอะไรรู้ไหมเจอกับน้ำที่ลึกมากๆแล้วอาเธอร์ก็จับปลาไหนได้ไหมได้ไหม อุ้ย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 ช่วยด้วยรองเท้าหายรองเท้าหายไปแล้วไหนไหนไหนโอ้โหวิ่งใหญ่วิ่งใหญ่ โอ้โหวิ่งไปไหนเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปบอกก่อนเมื่อกี้เธอวิ่งมาใหญ่เลยเจออะไรครับ
รองเท้าหลุด
อ้าวรองเท้าหลุดคุณเอฟก็นึกว่าเจออะไรตัวใหญ่นี่ อุ้ย อะไร อุ้ยนี่ อาเธอร์นี่ครับพี่เขาเจออาเธอร์พี่เขาเจอหอยตัวใหญ่แบบนี้เทียบกับหน้าอาเธอร์เนี่ยใหญ่ขนาดนี้เลยโอ้โหกินได้กินได้เก็บไว้โอ้โหกินอย่างเดียวเลย
เล็ก
นี่ครับ เราเจออะไรบางอย่างเนี่ยมันเหมือนปลาดาวแต่ว่ามันก็เหมือนดอกไม้ เหมือนอย่าจับมันเหมือนดอกไม้ทะเลเผื่อมันจะมีพิษนะ นี่ครับเพื่อนๆเราเจออะไรบางอย่างแต่สวยมากแต่เรากลัวว่าถ้าเราจับอาจจะมีพิษได้นะห้ามจับนะครับถ้าเราไม่รู้จักเราอย่าจับไปมั่วนะโอ้นี่สวยอะ
ดูมือก่อน
เนี่ยสวยมากเพื่อนๆเป็นสีใสๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้มันนี่ ถ้าใจมันหมานี่แต่มันไม่มา
ใช่